สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด TSK นะครับ กับแนวทางสูตรคำนวณหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 14 เดือน 10 2567 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดก็จะมาลงสูตร 2 ตัวบนตรงๆนะครับ ไว้ให้ FC ได้พิจารณากันอีกหนึ่งสูตรนะครับ สถิติของสูตรนี้นะครับ เข้ามา 3 งวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ 4 นะครับ จะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ก็มาดูวิธีคิดและพิจารณากันนะครับ แอดก็จะย้อนหลังให้ชมนะครับ ตั้งแต่งวดที่เริ่มเข้านะครับ เรามาหาตำแหน่งหลักสิบกันก่อนนะครับ ก็นำเลขรางวัล 6 ตัวมาตั้งนะครับ 9 9 9 6 3 6 จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งหลักแสนหลักหมื่นหลักพันบวกกันนะครับ9บวก9บวก9นะครับได้ 27 เอาแค่เลข 7 นะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกกันนะครับ6บวก3บวก6ได้ 15 นะครับ เอาแค่เลข 5 ก็จะได้ตัวเลขมา 2 ตัวนะครับ จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งเลข 7 ตรงนี้นะครับ ให้นับเพิ่มแต้มไป 5 ครั้งนะครับ 7 เป็น 8 เป็น 9 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 จากนั้นให้บวกร้อยมาเลยนะครับ7บวก5ได้ 2 8บวก2ได้ 0 0บวก9ได้ 9 0บวก9ได้ 9 1บวก9ได้ 0 2บวก0ได้ 2 จากนั้น 2 ตรงนี้นะครับ ให้บวกเพิ่มไป 2 แต้มนะครับ จะได้ 4 นะครับ2บวก2ได้ 4 นะครับ และให้นับเพิ่มไป 1 ครั้ง 4 เป็น 5 จะได้ตัวเลขหลัก 10 2 ตัวบนมา 2 ตัวนะครับ 4 และ 5 นะครับ จากนั้นมาหาหลักหน่วยนะครับ เราจะใช้แค่ 6 3 6 นะครับ ใช้ตำแหน่งหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับ6บวก3ได้ 9 หลักสิบบวกหลักหน่วย3บวก6ได้ 9 จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเป็นเลข9นะครับนับเพิ่มแต้มไป5ครั้ง9เป็น0เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4แล้วก็ให้บวกร้อยมาลาย9บวก9ได้8 8บวก0ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้1 1บวก3ได้4 4บวก4ได้8นะครับ เมื่อได้8แล้วให้บวก2แต้มนะครับ ได้0เราจะใช้แค่เลข0ตัวเดียวนี้นะครับ เป็นเลขวิ่งเลขรูดได้เลยนะครับ ส่วนหลัก10เราจะใช้2ตัวนะครับ4และ5นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก9 8 0 0 4 0 2ตัวบน40นะครับ เราก็จะได้เลข4ตรงนี้นะครับแล้วก็เลข0ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า40 2ตัวบนตรงๆนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ นำหลักแสนหลักหมื่นหลักพันบวกกันนะครับ ได้17นะครับเอาแค่7 9บวก8บวก0ได้17เอาแค่7นะครับ หลักร้อยบวกหลัก10บวกหลักหน่วย0บวก4บวก0ได้4นะครับ จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งหลัก10เป็นเลข7นะครับนับเพิ่มแต้มไป5ครั้ง7เป็น8เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2และให้บวกร้อยมาลาย7บวก4ได้1 8บวก1ได้9 9บวก9ได้8 0บวก8ได้8 1บวก8ได้9 2บวก9ได้1ได้1มาแล้วบวก2แต้มนะครับได้3และ3ให้บวกเพิ่มอีก1แต้มเป็น4เราก็จะได้หลัก10 2ตัวนะครับ3และ4นะครับ จากนั้นหลักหน่วยนะครับให้ใช้หลักร้อยบวกหลัก10นะครับ0บวก4ได้4หลัก10บวกหลักหน่วย4บวก0ได้4และให้ใช้ตำแหน่งหลักหน่วยเลข4นะครับนับเพิ่มแต้มไป5ครั้ง4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9บวกร้อยมาลาย4บวก4ได้8 8บวก5ได้3 3บวก6ได้9 9บวก7ได้6 6บวก8ได้4 4บวก9ได้3 เมื่อได้ 3 แล้วบวกเพิ่ม 2 แต้มได้ 5 นะครับ เราก็จะได้หลักหน่วยตัวเดียว 5 ตรงนี้นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 6 6 8 4 3 5 2 ตัวบน 35 นะครับ เราก็จะได้เลข 3 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลข 5 ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า 35 2 ตัวบนตรงๆนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพัน 6 บวก 6 บวก 8 ได้ 20 นะครับ เอาแค่เลข 0 นะครับ หลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วย 4 บวก 3 บวก 5 ได้ 12 เอาแค่เลข 2 นะครับ จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งหลัก 10 นะครับ เป็นเลข 0 นะครับ นับเพิ่มแต้มไป 5 ครั้ง 0 เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 บวกร้อยมาลาย 2 บวก 0 ได้ 2 2 บวก 1 ได้ 3 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 3 ได้ 8 8 บวก 4 ได้ 2 2 บวก 5 ได้ 7 7 บวก 2 แต้มได้ 9 9 นับเพิ่มอีก 1 แต้มได้ 0 ก็จะได้หลัก 10 2 ตัวนะครับ 9 และ 0 นะครับ จากนั้นหลักหน่วยใช้หลักร้อยบวกหลัก 10 นะครับ 4 บวก 3 ได้ 7 หลัก 10 บวกหลักหน่วย 3 บวก 5 ได้ 8 ใช้ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ เป็นเลข 8 นี้นะครับ นับเพิ่มแต้มไป 5 ครั้ง 8 เป็น 9 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 บวกร้อยมาลาย 7 บวก 8 ได้ 5 5 บวก 9 ได้ 4 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 7 บวก 3 ได้ 0 0 บวกเพิ่ม 2 แต้มได้ 2 ก็จะได้หลักหน่วยเลข 2 ตรงนี้นะครับ และผลรางวัลงวดต่อไปหวยออก 5 9 9 6 9 2 2 ตัวบน 92 นะครับ เราก็จะได้ 9 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 2 ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า 92 ตรงๆนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ นำหลักแสนหลักหมื่นหลักพันบวกกันนะครับ 5 บวก 9 ได้ 14 บวก 9 ได้ 23 เอาแค่เลข 3 นะครับ หลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วย6บวก9ได้15บวก2ได้17เอาแค่เลข7นะครับ และใช้ตำแหน่งหลัก10เลข3ตรงนี้นะครับนับเพิ่มแต้มไป5ครั้ง3เป็น4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8และให้บวกร้อยมาลัย3บวก7ได้0 4บวก0ได้4 5บวก4ได้9 6บวก9ได้5 7บวก5ได้2 8บวก2ได้0เมื่อได้0แล้วให้บวก2แต้มนะครับได้2 2นับเพิ่มอีก1แต้มเป็น3เราก็จะได้หลัก10 2ตัวนะครับ2และ3นะครับ จากนั้นหาหลักหน่วยนะครับ ก็ใช้หลักร้อยบวกหลัก10นะครับ6บวก9ได้5หลัก10บวกหน่วย9บวก2ได้1และใช้ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเป็นเลข1ตรงนี้นะครับ นับเพิ่มแต้มไป5ครั้ง1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6และให้บวกร้อยมาลัย5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก3ได้1 1บวก4ได้5 5บวก5ได้0 0บวก6ได้6 6บวก2แต้มได้8นะครับ เราก็จะได้หลักหน่วยตรงนี้นะครับ8ตรงนี้นะครับ จับคู่ชุดเด่นก็จะได้2ชุดนะครับ ได้28นะครับ แล้วก็38ส่วนชุดกันนะครับ ชุดกันมี0ตรงนี้นะครับ ก็มี6นะครับ ชุดกันก็จะนำตัวเลข0 2 3แล้วก็68ตัวเลข5ตัวนี้จับคู่วินกันนะครับ ก็จะได้06นะครับ08แล้วก็26แล้วก็36นะครับ ชุดเด่นนะครับมีชุดกัน เด่น2ชุด28 38นี่ชุดกันนะครับ และแอดก็จะนำสูตร2ตัวบนที่แอดได้ลงให้ไปแล้วนะครับ หลัก10มี0มี1นะครับ ตรงนี้มี0ถ้าเพิ่มอีก1แต้มก็เป็น1 2 3สูตรนี้ได้0นะครับ จะชน0ตัวนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าตรงนี้ต้องเพิ่มแต้มอีก1แต้มเป็น2ดังนั้น แอดก็จะเน้นให้ที่28นะครับ เผื่อตรงนี้ไปไม่ถึงนะครับอาจจะเป็น2ถึง3เลยก็ได้นะครับ ดังนั้นหลัก10ก็จะอยู่ที่ประมาณ0 1 2 3นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ08 18นะครับ ตรงนี้มี78นะครับหลักหน่วยสูตรนี้มี8นะครับแล้วก็มี6นะครับ ก็6ตรงนี้นะครับ ส่วน7ข้ามนะครับ จะมาสูตรไหนนะครับระหว่าง2สูตรนี้นะครับ ก็ดูนะครับก็เลือกเอา ก็จะเป็น28 38เน้นให้38อีกเม็ดหนึ่งเลยนะกันนะครับ ดังนั้นรูดเลยนะครับ08 18 28 38นะครับถ้าชอบเลข8นะครับหรือจะชอบเลข6ตรงนี้นะครับ เพราะว่าสูตรนี้ตำแหน่งที่มาตำแหน่งนี้นะครับ จะมาตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับ หรือจะเคลื่อนนะครับ และตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ จะมา2หรือเปล่านะครับ จะมาที่28นี้หรือเปล่านะครับ ประจำงวด วันที่14นะครับ เดือน10 2567นะครับ สูตรนี้ได้0818นะครับ และสูตรนี้ได้2838นะครับ จะมาสูตรไหนนะครับก็พิจารณาดูกันนะครับ และก็จ่อให้เลยนะครับ28นะครับ จะมาหรือเปล่านะครับก็เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด สูตรนี้เดินมา3งวดงวดที่4จะเดินต่อหรือเปล่านะครับก็ขอขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่นะครับที่รับชมและติดตามช่องเลขเด็ดเด็ด TSK นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ